คนไทยลาวคั่งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย อพยพจากลาวภาษาเว้าลาวไทยกะได
นะครับให้เราศึกษาข้อมูล เมื่อเราศึกษาข้อมูลก็ลงมือทำสิ่งนั้นก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ส่วนอีกภาพหนึ่งนั้น เป็นป้ายไวนิลเป็นพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพเดินตามรอยเท้าพ่ออันนี้เราท่องศัพท์เลยพ่อทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น ผมเรียนท่านประธานไว้นะครับ อันนี้ก็คือคูคลองนะครับ ที่เราขุดตั้งรับไว้กว้างประมาณเจ็ดเมตรลึกสามเมตร มีการสร้างฝายไว้สามตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกกับตัวที่สองนี้เป็นฝายปลายน้ำด้านหลังเราเรียกว่าหัวเข้ลักษณะเหมือนชลประทาน เพื่อลดแรงเสียดทานของน้ำนั่นเอง เวลาน้ำตกลงมาแล้ว ปรากฏว่าเขาจะทำให้น้ำด้านหลังนั้นแตกตัวเป็นฝอยนะครับ มันจะไม่ปั่นตัวฝายไปนะครับ สร้างลักษณะอย่างนี้ต้องสร้างทีๆนะครับห้าเมตรหนึ่งตัวห้าเมตรหนึ่งตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าแฝกมงคลนะครับที่เราทำไว้เป็นก้อนหินนั้น ถ้าเกิดว่าเราขุดยาวประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับ ซึ่งมันสามารถทะลุทะลวงให้ดานยังไงมันก็ลงไป เชื่อไหมครับว่าลากหญ้าแฝกไปถึงไหนเวลาฝนตก น้ำก็จะลงมานะครับ วิ่งลงไปตามราก พอน้ำมันลงไปยะรากแล้ว น้ำผ่านไปตรงไหนดินที่มันเป็นดานมันก็จะร่วนซุย อันนี้ก็คือประโยชน์ของ เกี่ยวกับเรื่องสินค้าโอท็อปเช่นฟักข้าวนะครับ
มาเรียนรู้ที่ มณฑล ทหารราบที่เท่าไหร่เนาะเมื่อกี้เขาบอกสิบเจ็ดนะสิบเจ็ด เกี่ยวกับ โครงการ เศรษฐกิจพอเพียงนะฮะของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านับว่า เราได้พบได้เห็นสิ่งที่ เป็นจริงนะฮะ สุดยอดนะฮะ
ด้านนี้นะครับเราเรียกว่าพลังงานอันนี้เป็นจักรยานสาธารณะนะครับซึ่งเป็นการออกกำลังกายอยู่ที่สุภาพสุภาพตีปั่นบ่อยๆจะทำให้สะโพกสวยถ้าสุภาพบุรุษปั่นทำให้กำลังขาแข็งแรงนะครับไข่ที่ท่านเห็นอยู่นี้เราเรียกว่าไข่มะจูนะครับนิยมเอาใบไผ่นะครับไปทำเป็นขนมบะจ่างนะครับดอกกินอร่อยนะครับไปทำเป็นอาหารได้แล้วบางก็ยังทำเป็นประโยชน์ได้นะครับ ด้านหน้านะครับในเนื้อที่สามไร่ครึ่งนะครับ
จะจุดไฟจากควันครับ
โซนเศรษฐกิจที่เราทำไว้ตรงนี้นะครับก็เป็น บ่อที่เราเตรียมโครงการไว้ปรากฏว่าตอนนี้เราเตรียมบ่อไว้ต้นเดือนนะครับประมาณสิงหานี้เราก็จะนำคนมาไว้ตอนนี้ทั้งหมด นะครับเกือบจะขายหมดแล้วตอนนี้เราเตรียมบ่อ สิงหาเนี่ยเรานะครับนี่เป็นไทยราชินีเป็นไทย นะครับผมเรียนท่านประธานนะครับว่า ราชินีเป็นไทยมงคลเขาบอกว่าถ้าปลูกแล้วจะทำให้ชีวิตของคนส่วนใหญ่ ครับ เมื่อข้าวไว้ นะครับไว้อันนี้เป็นไข่สามนะครับที่เรา
ไฟมันคล้ายกับตัวนู้นนะครับ มันจะมีแต่มีเทนครับ เมื่อเรานำเข้าไปเก็บเนี่ย มันจะเหลือแต่ตัวมีเทนครับ ซึ่งเป็นก๊าซใสครับ ส่วนคาร์บอนเนี่ยจะเหลือหายไปเอง คาร์บอนก็คือก๊าซสีขาวที่เราเห็นนะครับ ควันขาวๆครับ จะเหลือแต่ตัวมีเทนที่สามารถจุดไฟติดนะครับ เข้าไปอยู่ในถังเราก็สามารถใช้ได้คล้ายๆกับก๊าซชีวภาพเลยครับ
แล้วเราทำพิธีโดยที่ไม่ให้ควันขาวไม่ออกทางหนึ่งไม่ได้เหรอ
มันไม่มีหรอกครับ เพราะว่าเมื่อเกิดการเผาไหม้เนี่ยต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นวิธีเก็บก็คือเราจะต้องเก็บเข้าถังครับ เพื่อ เพื่อให้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับระเหยหายตัวของมันไปเองครับ เมื่อเข้าไปในถังเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์จะไม่มีครับ ประมาณสี่ถึงห้า
อืม
วันในคาร์บอนไดเนี่ยหรือควันขาวๆเนี่ยมันจะระเหยหายไปเองครับ ซึ่งจะเหลือแต่ตัวมีเทนครับคือก๊าซใสนะครับ
อืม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 
ซึ่งจะเหลือแต่ตัวมีเทนครับที่สามารถจุดไฟติดครับ
เรียกว่าเขาปั่นแล้วมันจะรู้สึกเบาออกกำลังกายนะครับเขาบอกว่าผู้ชายได้กำลังขา ผู้หญิงเขาบอกว่าหุ่นจะสวยสะโพกจะดีครับอันนี้ครับ
แต่นี่สะโพกดีแล้วแต่ยังมันเล็ก
โดยเฉพาะเชิงกรานแข็งแรง นี่เอาออกกำลังกาย
ว่าเด้อ ไอ้ที่เล็กนั่นยังไงมันก็ไม่ขึ้นเป็นลมมาน้ำไหมคะ
เป็นลมเป็นลมน้องพี่เอ้ยเอาเป็นการเรียนรู้ที่
สนุก
นะนะได้ได้ได้ประโยชน์มากๆวันนี้
เป๋เลยค่ะ
จากประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมยุคใหม่ สดใส สุดยอด
ลองน้ำยาผมนะครับผมรับประกันว่าไม่มีปัญหานะครับแห้งได้เลยนะครับไม่มีผลข้างเคียงเกี่ยวกับสารเคมีที่จะกัดมือกันอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เออเดี๋ยววันหลังมาซื้อด้วยกันประชาสัมพันธ์
ไปเลย
ไอ้ดีขับรถมาซื้อ ก็คือว่าวิธีการทำก็คือว่าเขาเขาคือว่า
ไอ้ตัวเนี้ย
สารก่อฟอง
เนี่ยมันจะหายไม่ได้
ตัวไหน
ยาจับใบเวลาต้น ต้นเคมี
ครับเป็นตัวต้นครับก่อน
มันถึงมีที่มาว่าเอาน้ำยาล้างจานไปแทนน้ำยาจับใบก็ได้เพราะมันมีเจ็ดสูตรอยู่
แต่ถ้าเติมน้ำไม่ได้ไม่ได้ครับ
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือตื่นมาเลยเปล่าขออีกภาพหนึ่งครับมือขวาการลงหลวงรถเมล์ครับหนึ่งสองสาม ครับขอบคุณนะครับอันนี้แหละครับผมจะถามท่านสมาชิกเรายังเหลืออีกประมาณสองร้อยเมตรจะสู้ไม่สู้
ร้อยตำรวจโทร้อยโทนภัทรพงษ์เกตมณีและก็ท่าน ร้อยตรีนิรุตจานแก้วนะครับซึ่ง ได้อธิบายรายละเอียดจาก จากการเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดได้อย่างละเอียดนะครับ ในนามของสื่อมวลชนจังหวัดนครปฐมก็ขอกราบขอบคุณท่าน ไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงก็ขอขอบพระคุณท่านขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปนะครับในนามของสื่อมวลชนจังหวัดนครปฐมขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็เราต้องขอลา
ครับได้ครับนะครับ
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านนี้เลยนะครับขอบคุณนะครับท่านประธานสำนักงานประชาสัมพันธ์นครปฐมนะครับกับท่าน สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาชมศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ เราก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับ
เดี๋ยวครัวมาเที่ยวได้นะครับ
ครับ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับโชคดีครับเรียนเชิญได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ
กับพุกจังนี่สวยจัง
วันนี้นะครับได้หมดเลยแม้กระทั่งหน่อไปทำเป็นอาหารก็ได้แต่ต้องใส่ใบยานางลงไปนะครับเพราะว่ามันเป็นไซยาไนด์ประมาณ
ที่บ้านผมก็เรียกไผ่ป่า
ต้อง
เออมันคนละส่วนกันสีสุกก็ส่วนสีสุก
เห็นอยู่คือเขียวนะครับ
มันคนละประเภทกันไม่ใช่คนละอย่าง
ลักษณะไผ่ที่ท่านเห็นอยู่
ไผ่ป่ามีหนามไง เออเนี่ยไผ่ไผ่ป่าถ้าสีสุกนั่นแหละแต่ถ้าไผ่ป่าจริงๆหนามจะเยอะ
ด้านหน้านู้นนะครับเมื่อวานนี้
เนี่ย
เขาบอกว่าเขามี
เนี่ยเขาเรียกรวมๆกันไผ่สีสุก
เอออย่างเงี้ยไผ่สีสุก
อ่า อ่า
ถ้ารู้ว่ามีหนามไผ่
ป่ามีน้ำไปป่าถ้าสีสุกไม่มีหรอก เออนั่นนั่นสนใจ
โอเคค่ะ
นี่
สนใจไหมคะ
ต้องสนใจนะครับเพราะคนขายน่าสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้เลยแล้ว
บอกวันนี้เมียไม่ได้มามันสดชื่นเบิกบานตรงนี้แหละที่วันนี้เด้อ
โอ้
อ่ะบอกตรง
เกษียณมาเงินเดือนแค่เจ็ดหมื่นยังใช้ไม่หมด
เอ้
ช่วยหนูซื้อแค่ถุงร้อยเองค่ะ
ยจ้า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  แหมนั่งกันเงียบเลยนะลุ้นดิ ลุ้นดิ นั่งกันเงียบเงียบเลยลุ้นเนี่ย เออ ตรงนี้เราบอกว่าสุดยอดเลยค่ะ ไม่รอดมือผมหรอกท่านนายก เส้นทางอย่างนี้ไม่รอดมือผมหรอก อย่างนี้เขาเรียกว่าสุดเสียว นั่งกันเงียบเลย
เวลาเข้ามาหา
ลุ้น แมวเอ้ย
ไม่
ข้างบนนั่งกันเงียบเลย
ตอนตาดำ
กลัว
ลุ้น
ลุ้น
ลุ้น ลุ้น นั่งกันเงียบเลยไม่คุยกันเลยนั่งกันเงียบเลยโอ้โห สุดยอดเลย
พามาเสียวเนาะ
อืมบอกสุดเสียวสุดเสียวเนี่ยทริปนี้ท่านประชาสัมพันธ์ได้รับความชื่นชมจากสมาชิก อันนี้เราไม่ได้ยืนยอกันเองแต่ว่าเรารับฟังเข้ามานะ บอกว่าสุดยอด
ร้านพี่เอาไปห้าบาท
ออกมายี่สิบ
เอามายี่สิบ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายชายของประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมผมผมผมไม่อยากจะคุยให้ท่านผู้ที่ดูคลิปผมนะ มันเรื่องจริงอะเขาเป็นคนหน้าตาดี
ว้าว
รอยยิ้มนะดูรอยยิ้มนะฮะหันหน้ายิ้มหน่อยดินี่นะเขาเรียก
ยิ้มมีเสน่ห์
รอยยิ้มนี่มัน
พี่เอ่อหล่อแต่ดำ
โอ้โหนี่ดำมันได้อะ ท่านเข้าใจไหมผู้ชายเนี่ยต้องค่อยคล้ำๆให้ดำไว้หน่อยเห็นไหม
อยู่ท้ายไหนตามมา
ไอ้เอมาเอเอ
ก็ทำไมให้เอ
เอทุกจังหวัดเลย เอ็มนี่ไปได้ถูก
โอ้ย
จะลงจะลงเขา
ขึ้นเขาแล้วก็จะลงเขาแล้วนะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐม <laughs> นำคณะสื่อมวลชน
มันก็ตรงไปทางถ้ำเช้งไม่ใช่เหรอ เออ
ที่จะไปนี่คือคือ คืออะไรนะแมว สถานที่ที่เราจะไป ข้างหน้าเนี้ย
ฟาร์ม
ฟาร์มฟาร์มพีรพล ซึ่งเขา
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจพอเพียงเลยนะตามแนวของ
ในหลวง
ในหลวงเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนหน่อยรู้สึกว่าเขาจะเงียบกัน
บอกให้เขาสบายใจได้
หายใจได้แล้ว
เออ
ไอ้ที่กลั้นใจ
อีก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 นานไหมจะถึงเดี๋ยวบอกเขาได้
ไม่นานครับ
ฮะ สบายใจกันได้แล้วนะ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดบอกว่า ลงเขาแล้วอีกสิบห้านาทีก็ถึงนะฮะ อ่า ตอนนี้เราเริ่มจะหิวแล้วเพราะว่าข้าวเหนียว ที่ท่านวันชัยว่าไม่เป็นสับปะรดอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว หิวอะหิวแล้ว อีกสิบห้านาทีจะถึงนะ
ว่า
เออ
สมมตินะถ้าเดี๋ยวถ้ารถเกิดเสีย มีผักหญ้าข้างทาง
เรา
ไม่ได้
เราดูหน้าปุ๊บจัง
ชีวิตในป่าผม
จะได้เราเราจะได้อิ่มเอิบเราจะได้อิ่มเอิบ หัวเราะเธอชื่ออะไร
อุ๋ยค่ะ
อุ๋ยใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ๋ย
อุ้ย
อุ๊จังไออุ๋ยอุ้ยอุ๋ย อยู่วัดไผ่ล้อมด้วยกันปะ
นี่อยู่ปฐมทอง
ปฐมทองเหรอ
โอ้นี่
ทำไมฉันเพิ่งมาเจอเธอเนาะ
จะบอกว่าจะย้อนกลับไปเจอกันตอนไหน
ทำไมฉันเพิ่งมาเจอเธอเนาะ
ทันไหมล่ะยังทันไหมล่ะ
เออ
ไม่ทันไม่น่าจะทัน
เดินเดินหน้าลงนี่ดีกว่าเดินหน้าลงนี่
เออ
ถังหรือสาย ไม่น่าโดนเลยเมื่อกี้ไม่ได้โดน
ไอ้เหี้ยไปโดนอะไรวะ
ปึ๊บนึงอ่ะ
น้ำมันลง
น้ำมันรั่วอะไรเนี่ย
อ่า แก้ไขแก้ไขไม่เป็นไร
สบู่
เออ
เชิญเลยครับ
อ่าเชิญเลยฮะ
ถังน้ำมันเหรอ
ถังน้ำมัน
น้ำมันเหรอ เออเดี๋ยวก็แทก
ที่มันไม่โดนโดนยาง
ขึ้นตะแคงตรงนี้เลยให้ให้มันพอแกรอดไปดูได้
เออต้องต้อง
เออ
ไปดูไม่ได้แตก
พี่หนา เสียกินเยอะ อยู่บ้านกินเยอะเสียได้ข่าวว่าอยู่บ้านไม่ค่อยกินข้าวเลย
จังหวะพอดีท่านนั่งเลยนั่งเลย เอานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย เอา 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 นั่งได้ทุกโต๊ะถือว่าเป็นสิริมงคลทุกโต๊ะนะครับนั่งได้เลย นั่งก่อนก็ได้หม่ำก่อนแหละนะเอาเลยพี่ตักเลยตักเลยตักเลยนี่นี่ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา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 เอาเอาเชิญท่านประชาสัมพันธ์ร่วมโต๊ะอาหารกับพวกเรานะครับ คือผมคนที่อื่น ทำอะไรก็อาจจะไม่คล่องไม่แคล่วนะฮะ สู้คุณแมวไม่ได้ฮะ
ซุ่มซ่าม คนขับก็ใจไม่ดีแล้ว
เนี่ย
แล้วทำไงเนี่ยมันรู้ว่าทำไง มันรู้ว่า
มัน
ขออภัย
เราก็
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันจะอร่อยตอนที่หิว
เฮ้ยไรวาดอยู่ไหนวะอ๋อ
มีโต๊ะต้องมี แต่ต้องดูนะโต๊ะที่นั่งมีอาหารหรือเปล่า
เฮ้ยพี่โอ้นี่ไอ้นี่มันต้องกินด้วยใช่ไหม
จ้าไม่ใช่แป๊บเดียวอาจารย์
แล้วถ่ายหน้าตัวเองโอ้โหแหมถ่ายถ่ายตอนกินด้วยเหรอ
แหมแมวไม่ โอ้โหทุกอย่าง
มันสุดยอดเลยอ่ะเก็บทุกเม็ด
โอ้โห
เก็บทุกเม็ด
ไม่เวลากินคือเวลาที่มีความสุขเข้าใจไหม
ก็
หน้าตาจะ อิ่มเอิบ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
แจ่มใส ใครที่กินแล้วมันไม่มีความสุขไม่ใช่
พระราชทาน
ต้องมีความสุขนะ
เรื่อง
แล้วผมไม่สุขคนเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายทั้งหมดนั่นแหละ
เพื่อเชิงเดี่ยวนะครับในเรื่อง
โอ้ เขาเขามี
โทษ อย่างนั่นเอง
presentation ให้ฟังด้วยอ่ะ
ภายหลังจาก ใช้ชีวิตในการทำเกษตรเพื่อเชิงเดี่ยวเนี่ยรายได้มีปีละเพียงครั้งแล้วใช้ การเกษตรในเรื่องของเกษตรเคมีนะครับ เคมีและยาฆ่าฆ่าแมลง อย่างหนักหน่วงนะครับ ก็ผลที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับก็ก็คือผลผลิตในการทำเกษตรตกต่ำ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับรายได้ที่ได้มาไม่ต่อเนื่องปีได้ปีละครั้ง รายได้ที่มาต้องไปจับจ่ายซื้ออาหารทุกชนิดที่เราบริโภคเองในชีวิตประจำวันนะครับเพราะเราได้มีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับการปลูกพริกนะครับ
บ้านเรานะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เราปลูกเนี่ยนะครับก็เต็มที่เราก็บริโภคได้เองเต็มที่ปีไม่เกินสิบฝักนะครับก็เอามาปิ้งกินตอนที่มันยังไม่แก่ยังไม่แห้งนะครับ พริกที่ปลูกเองก็ที่ปลูกมาก็ส่วนมากเราจะกินได้ก็
เราไม่ทานข้าว
ไม่เป็นไรเก็บภาพตรงนี้ก่อน
นิดหน่อยนะครับก็
เป็นเวลาที่มีความสุขคือตอนที่เรากินเนี้ย
แต่แต่ส่วนที่ เราบริโภคทุกวันก็คือผักผลไม้
นะทุกคนจะมีความสุข
มีความสุขมาก
เราก็
เออเออ
แต่คนถ่ายไม่ได้กินมันจะ
ได้เดินทาง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันผมไม่ต้องห่วง
การแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของ
ปุ๊บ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 
สิ่งผสมผสานนะครับ รู้รู้เรื่องของแนวทาง
พี่ทานข้าวก่อนดิ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแล้วไปถ่ายตอนนี้เราจะไปถ่ายตอนไหนเออต้องเอาเก็บภาพพวกเธอที่มีความสุขก่อนเออเห็นไหม
ได้ก็ ไอ้เรื่องของ ทดลองทดลอง
ลองเสร็จแล้วก็บอกให้ผู้จัดการเนี่ย
อืม
สำเร็จ
อืม
เลือกกินนี่โอ้โห
เฮ้ยมันของธรรมดาของ
ไวมากเลย
ออกมาตั้งแต่
ธรรมดา
ทำนะ
อดีตจนถึงปัจจุบัน
เออ เรื่องกินเรื่องใหญ่
นะครับต้นทุนเราลดลงด้วย มีแรงใจให้เราอันนี้แปลงผักกูดครับที่เราปลูกเองในพื้นที่นะครับตอนนี้เราก็ยังมีรายได้จากผักกูดในอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ชัย มุ่งมั่นในการทำดี มุ่งมั่นในการทำดีไทยลาวคั่งนี้ไม่ใช่ขี้ไก่